แค่มีอันเนี้ยบ้านน่าอยู่ขึ้นทันที มารอบเนี้ย SB Design Square เขาลดสูงสุด 80%กับโปร Mega Sale ลดทลายคลังเคลียร์สต็อกครั้งใหญ่มีอะไรบ้างไปดูกัน วันนี้เรามาที่ SB Design Square สาขาบางนาของคือเยอะมาก อย่าง sofa bed ตัวเนี้ยลดจาก 9,700 เหลือ 3,900 คือคุ้มเกิน แล้วนั่งสบายปรับได้ 2 ระดับปรับนอนแบบนี้ได้เลย แล้วตัวเนี้ยเราชอบมากเลยนะคะ sofa bed รุ่น Aubrey ตัวเนี้ยสามารถปรับได้ 3 ระดับปรับเป็นเตียงนอนแบบนี้ได้เลย วัสดุแข็งแรงดีไซน์สวยขนาดเนี้ยลดเหลือแค่ 12,900 ราคาเต็ม
จาก
19,900 บาทคือคุ้มมากอย่างโซฟา
และ
3 ที่นั่งของ Maison & Co รุ่นซาร่าตัวนี้คือลดเหลือ
ก็
17,900 จาก 28,900 คือลดไปเยอะมาก ใครได้ตัวนี้ไปบ้านดูดีขึ้น 300%แน่นอนค่ะ แล้วคุ้มสุดๆ ต้องโซฟาข้อมุมรุ่น Cinder ของ Concept Furniture ตัวนี้ลดเหลือแค่
ที่
5,900 จาก 14,200 ใครที่กำลังหาโซฟาแต่งบ้านสวยๆ
ใคร
ต้องมาที่นี่เลยนอกจากนี้เฟอร์นิเจอร์ที่เนี่ยดีไซน์สวยและลดเยอะมาก
นอก
และทั้งหมดเนี้ยเป็นสินค้าใหม่กริบจากโรงงานไม่ใช่ตัวโชว์ตู้เสื้อผ้ารุ่นคิซิโอที่มีsoft
อย่าง
close หลังเนี้ยลดเหลือแค่ 7,900 จากราคาเต็ม
จาก
16,800 คือคุ้มไปอีกก็ยังมีเตียงดีไซน์สวยๆ
แล้ว
กับโซฟาเก๋ๆเพียบและถ้าใครซื้อครบ
เลย
10,000 บาทก็จะได้หมุนวงล้อ Extreme Fun ลุ้นรางวัลเฟอร์นิเจอร์สวยๆ กลับบ้านกันไปเลย และยังจะได้รับส่วนลดสุดปังสูงสุด 10,000 บาททั้งเดือน แล้วใครที่มาช็อปวันศุกร์เสาร์อาทิตย์ก็จะได้รับส่วนลด 20%สูงสุด 2,000 บาทเมื่อช็อปครบ 8,000 บาทขึ้นไป และยังไม่พอนะคะเขายังมีส่วนลด super extra ลดเพิ่มสูงสุดอีก 5,000 บาท แถมช็อปคุ้มผ่อน 0%ทุกชิ้นทั้งร้าน และถ้าใครใช้ UOB รับส่วนลดเพิ่มอีก 3%ทันทีต้องรีบหน่อยนะคะ
แต่ต้อง
โปรเนี้ยเขามีถึง 30 กันยายนนี้เท่านั้น ใครไม่อยากพลาดความคุ้มขนาดนี้รีบพุ่งตัวมาด่วนเลยลุย